สนทนาธรรมนำสติกับพระพุทธยานันทภิกขุ สามสิบห้า ปีติ แสงสว่างที่มืดมิด ปุจฉา กราบหลวงพ่อ วันนี้ร้อนมาก เลยไปนั่งกินข้าวที่ห้างเย็นๆคนเดียว กินเสร็จนั่งเฉยๆ มองออกไปนอกกระจก เห็นคนเดินขวักไขว่ไปมา ใจมันนิ่งๆ สงบ เฉย จืด สักพัก มันสว่าง โล่ง ปิติเหมือนอยากร้องไห้ อาการอย่างนี้เคยเป็นหลายครั้ง แต่ครั้งนี้พอเป็นมัน ทำให้เห็นกระบวนการเกิดขึ้นชัดเจนว่า เมื่อรู้เห็นบางอย่าง จะเกิดภาวะ แจ่มชัด โล่ง สว่างไสว แล้วปีติก็ตามมา แล้วเราก็จะหลงไปกับมัน แล้วมีเรื่องอื่นๆแทรกเข้าไป ทำให้ภาวะนั้นเลือนไป แต่คราวนี้มันตอกย้ำให้เห็น และเข้าใจกระบวนการนี้ เข้าใจว่ามันหลงแล้ว เห็นแล้ว ว่าง โล่ง สว่าง แล้วปิติตามมา หากเราไปอยู่กับปิติ ก็หลงต่ออีกเป็นวัฏจักรค่ะ และได้รู้จักความสว่างโพลงนั้น ว่ามันสวยงาม จะพยายามให้มองอะไรๆโดยไม่มีความหมายอย่างนั้นเสมอ หลวงพ่อวิสัชนา อาการของอารมณ์เหล่านี้เป็นอาการของสมถะ มันจะอยู่กับเราอีกนาน ถ้าเรายังติดสุขเวทนาทางกายและจิตอยู่ อารมณ์ของสมถะมีรูปแบบที่หลากหลาย แล้วแต่เหตุปัจจัย มันพร้อมเมื่อไรก็เกิดได้เมื่อนั้น คืออยากให้เกิด มันกลับไม่เกิด ไม่อยากให้เกิด มันก็เกิดเป็นต้น เอาแน่นอนไม่ได้ ไม่เหมือนอารมณ์วิปัสสนาที่มันแน่นอนกว่า อยากให้มันเกิด มันก็เกิด ไม่อยากให้มันเกิด มันก็ไม่เกิด ดังนั้น อย่ายินดีในอารมณ์ใดๆมากเป็นพิเศษ เพราะมันจะแสดงออกมาในรูปของปิติ อาจจะเป็นหัวเราะ ร้องไห้บ้าง เศร้าบ้าง ลิงโลดบ้าง ตามเหตุปัจจัยแวดล้อม แต่ทั้งหมดล้วนเป็นอุปสรรคต่อวิปัสสนาทั้งสิ้น ดังนั้นไม่ควรสร้างอารมณ์หรือบรรยากาศมาเร้าใจตนเอง เพราะจะข้ามปีติได้ยาก สามสิบหก ความเพียรในชีวิตประจำวัน ปุจฉา หนึ่ง ขาดการรับรู้จากภายนอกก็ถือว่าไม่สมดุลใช่ไหมคะ หลวงพ่อวิสัชนา ไม่ต้องห่วงเรื่องภายนอกนักหรอก ห่วงเรื่องภายในตัวเองให้เยอะๆ ข้างนอกไม่อยากรู้ มันก็จะรู้ของมันเอง ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ไม่ต้องห่วงเรื่องภายนอกนักหรอก ห่วงเรื่องภายในตนเองให้เยอะๆ ปุจฉา สอง หนูขายของหน้าร้านไม่สะดวกจะปฏิบัติเต็มรูปแบบ แต่กระดิกนิ้วชี้กับหัวแม่มือชนกัน ทำได้ตลอด สลับกับดูลมหายใจค่ะ หลวงพ่อวิสัชนาสอง แล้วแต่ว่ารู้สึกตัวได้ดีด้วยวิธีไหนในเวลานั้น แต่ควรตรวจสอบกายใจและสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสามอย่าง มิใช่กายกับจิตเท่านั้น ที่สำคัญคือต้องสังเกตต่อเนื่องกันยาวๆหน่อย มิใช่เดี๋ยวก็สนใจเรื่องอื่นจนหมด กว่าจะรู้ตัวอีกครั้งก็ลืมไปเลย ไม่ใช่แบบนั้น จำสโลแกนสั้นๆว่า เชื่อมั่น จริงจัง ตั้งใจ ต่อเนื่อง และถูกต้องท่องจำไว้เลย